สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon ห้า กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำ Festival Playlist นะครับผมเป็น Spring Season นะผมเป็นซีซั่นสุดท้ายของซีรีส์สองนะครับผมเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นซีซั่นสุดท้ายของซีรีส์สองแล้วนะครับผมผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าในส่วนของภารกิจในซีซั่นนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อยากจะขอบอกทุกคนว่าก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะผมเงินทองเข้ามาเยอะๆนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผมสำหรับภารกิจในซีซั่นนี้ผมไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมอันนี้ก็จะมีให้เราทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมและก็ของรางวัลนะครับอันนี้ก็จะมี Gallardo Spider แล้วก็ Peel Trident นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูภารกิจแรกกันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับภารกิจแรกนะครับผมอันนี้ก็คือให้เราใช้ Ford Escort อาร์ เอ็กซ์ Cosworth นะครับผมเป็นตัวปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับผมที่ไม่ใช่ตัว Hooligan แบบนี้นะครับแล้วก็เอามาชนะ Dirt Trail นะครับผมก็คือเป็นสนามแรลลี่เป็นแบบ sprint เหมือน Road Racing นะครับผมอันนี้ก็คือชนะสามรอบนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับผมอันนี้เพื่อนๆจะเล่นสนามไหนก็ได้นะครับผมแต่ต้องเป็นสนามแบบวิ่งรอบเดียวจบนะครับผมไม่ใช่แบบวิ่ง สองสาม รอบนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมให้เล่นทั้งหมดสามรอบนะครับผมให้ผ่านนะผมอันนี้ก็เป็น chapter ที่สองเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับภารกิจต่อไปนะครับผมอันนี้ก็คือให้เราเก็บ skill point ทั้งหมด หนึ่งแสนนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ให้มาตรงไหนก็ได้นะผมที่มันมีลานกว้างๆนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมก็คือให้กระโดดหรือว่าใช้ skill drift นะครับผมก็เพื่อเก็บ skill point นะครับผมนี่ชนต้นไม้อะไรอย่างนี้เนาะเพื่อเก็บ combo นะครับผมนี่เป็น skill point นะครับผมก็อันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึง หนึ่งแสนนะครับผมอันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็เก็บไม้ถึง สามหมื่นนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ผมได้ หนึ่งแสน point พอดีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ chapter ที่สามเดี๋ยวเราไปดู chapter ที่สี่กันครับผม chapter ที่สี่ของ Weekly Challenge นะครับผมอันนี้ก็คือให้เราเก็บเก้าดาวใน Danger Sign นะครับผมเพื่อนๆจะสามารถเล่น Danger Sign อันไหนก็ได้นะครับผมนี่เพื่อนๆจะเล่น Danger Sign ไหนก็ได้นะครับผมอันนี้นะฮะอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆแต่งเต็มมาเลยนะครับผมแล้วก็กระโดด Danger Sign ไหนก็ได้นะครับผมนี่อันนี้ของผมกระโดด Danger Sign ตรงที่เราใช้ Chevrolet ซี แปด นะครับตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะผมอันนี้คือจุดประจำของผมเลยนะฮะนี่กระโดดให้ได้เก้าดาวนะครับกระโดดอีกรอบครับอันนี้ก็โดดไปแล้วสองรอบนะครับอันนี้รอบสุดท้ายนะครับผมนี่กระโดดไปฮะปึ๊บเรียบร้อยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Weekly Challenge นะผมกับ Ford Escort นะผม อาร์ เอส Cosworth นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจต่อไปกันเลยครับภารกิจต่อไปนะครับผมเป็น Treasure Hunt นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆใช้เป็น Chevrolet Bel Air นะครับผมเป็นตัวปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับผมกระโดดให้ได้ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับผมตามชื่อรุ่นของรถเลยนะครับอันนี้ อันนี้ Chevrolet Bel Air ผมแต่งมาเต็มนะครับ อันนี้ก็ให้กระโดดไปเรื่อยๆนะครับผมให้ครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ อันนี้ นี่ผมแนะนำให้มาแถวๆทะเลทรายนะครับผมเพราะว่าเนินมันจะเยอะนะครับ ตรงทะเลทราย นี่กระโดดไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บครบ ยี่สิบห้า ครั้งแล้วนะผมสำหรับ skill Air นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะอยู่ตรงบริเวณสนามบินร้างตรงนี้นะครับ นี่กล่องสมบัติจะอยู่ตรงนี้นะครับ และก็อันนี้เมื่อเราเข้ามาถึงวงนะครับ ผมก็ใช้โดรนบินหาเหมือนเดิมนะครับผมจนหาเจอกล่องสมบัตินะครับผม ตรงนี้จะเป็นป่านะครับ ผมอาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่า ป่ามันมีต้นไม้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆหาเรื่อยๆนะครับ ผมตรงนี้นะฮะ นี่หาไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับทุกคนอันนี้ผมเจอแล้วมันจะอยู่ตรงบริเวณนี่เลยครับผมมันจะอยู่ตรงปีกเครื่องบินนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ขับมาเก็บกันได้เลยนะครับ ผมอันนี้ก็จะได้เป็นเงิน ห้าหมื่น นะครับผมเดี๋ยวผมขอขับไปเก็บก่อนนะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้ quest กล่องสมบัติก็ผ่านไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปกันเลยครับผมภารกิจต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็น Event Lab นะครับผมอันนี้ให้เราเก็บกล่องสมบัตินะครับผมเพื่ออัปเกรดรถนะครับด้วยการใช้ Ford Focus อาร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอันนี้นะฮะ ในช่วงแรกๆตรงนี้นะครับผมอันนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ก็ขับเข้ามาข้างในนะผมตรงสนามบอลตรงนี้นะครับผมแล้วก็ชนตัวลูกพิญญาต้าไปเลยนะครับผมนี่อันนี้นะฮะ แล้วก็กระโดดไปครับผม แบบนี้ฮะเรียบร้อยครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมเราก็จะได้เป็น Forza Link นะครับผมเป็นน็อกน็อกนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจต่อไปกันเลยครับผมอันนี้ก็เป็น Event Lab ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมภารกิจต่อไปนะครับผมอันนี้จะเป็น Danger Sign นะครับผมใช้เป็นรถ Super Saloon Class A แปดร้อยนะครับจะเป็นนี่เลยครับผมจะอยู่ตรงนี้นะผมบริเวณ Horizon Apex ตรงนี้นะครับผมผมแนะนำให้เพื่อนๆมาตั้งความเร็วตรงนี้นะครับผมดีตรงด้านซ้ายมือผมนี่เลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิขวามือนะผมจะขวามือหรือซ้ายมือก็ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่อันนี้ขับมายาวๆเลยครับผมแล้วก็กระโดดไปเลยฮะนี่ครับผมแบบนี้ฮะ เรียบร้อยผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของ Danger Sign นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู Seasonal Objective อันต่อไปเลยครับผมสำหรับอันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Ford Mustang หกสิบเก้า นะครับผมใช้เป็น Ford Mustang Boss สามศูนย์สอง นะครับผมจะเป็น Speed Trap ตรงเขาอากินะตรงนี้นะครับผมทำความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ ไมล์นะครับผมตรงนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็ขับตรงยาวมาเลยครับผมให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบไมล์แบบนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยผมสำหรับ Speed Trap นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดู Seasonal Objective อันต่อไปเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ให้เราใช้เป็นรถ Pick Up Class C นะครับผมนี่จะเป็นตรงนี้ครับผมบริเวณตรงสนามที่เป็นออฟโรดตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะผม ตรงนี้ขับยาวๆมาเลยนะครับผมผมแนะนำให้มาตั้งความเร็วตรงเมื่อกี้นะผมที่ผมอยู่นะครับผมนี่ขับยาวๆมาเลยครับผม นี่เข้าโค้งมาแบบนี้ฮะแล้วก็ยาวๆไปครับผม แปดสิบสองไมล์นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆไปนะผมอย่าให้ความเร็วตกนะครับผมถ้าความเร็วตกจะต้องไปเริ่มใหม่นะครับผมอันนี้ก็ขับยาวๆมาผมนี่ประมาณนี้ผมก็ผ่านไปเรียบร้อยผมสำหรับ Seasonal Objective เป็น Speed Zone นะครับจะได้เป็น Wheel Spin มานะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจต่อไปกันเลยครับผม ภารกิจอันต่อไปนะครับผมอันนี้เป็น The Trial นะครับผมใช้เป็น รถ Hoonigan อันไหนก็ได้นะครับผมเป็น Class เอส หนึ่ง นะครับผมนี่เพื่อนๆใช้เป็นรถคันไหนก็ได้นะครับผมเป็น Class เอส หนึ่ง นะครับผมอันนี้นะฮะนี่ใช้เป็นคันไหนก็ได้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็แข่งเป็นทีมเหมือนเดิมนะครับผมรอบนี้ผมใช้เป็นตัว Hoonigan Crossy ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะฮะ เป็นรถแรลลี่ที่ให้มาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมนี่คันนี้ผมแนะนำเลยนะ นี่ถ้าใครมีก็เอามาทำเป็น เอส หนึ่ง แล้วก็มาแต่งเป็น รถ racing แบบนี้นะผมนี่ผมบอกเลยว่าขับดีมากนะครับผมอันนี้ก็แข่งเป็นทีมเหมือนเดิมนะผมแข่งไปเรื่อยๆจนจบนะผมทั้งสองเกมนะครับผมก็จะชนะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดไปในตอนที่ชนะเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็เล่นมาถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้เป็นอีเวนต์ที่สองนะครับผม ก็อันนี้ทีมผมนำก็ชนะเรียบร้อยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ The Trial นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลที่เราจะได้กันครับผมนี่ครับผมก็ชนะไปเรียบร้อยครับผมสำหรับ The Trial ก็จะได้เป็น Hoonigan Crossy วี สอง มานะครับผมก็จะเป็นตัว รถที่เราได้มาตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไป gift drop ให้คนอื่นนะครับผมเพื่อที่จะต้องเก็บ Horizon Secret Santa นะครับผมและก็อันนี้ถ้าเราทำมาได้จนถึง ยี่สิบห้า point เราก็จะได้เป็น Lamborghini Gallardo Spider นะครับผมนี่จะเป็นคันนี้ครับผมเป็นรถคันใหม่นะครับผมแล้วก็บวกกับตอนนั้นผมทำ Daily Challenge ทำเป็น Clean Racing สิบสอง ครั้งจาก Street Race ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า point พอดีอันนี้ก็เป็น สามสิบห้า point นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Seasonal Championship อันนี้นะครับผมอันนี้เพื่อนๆใช้เป็นรถ Class A แปดร้อยคันไหนก็ได้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบ นะครับผมจะเป็นสนามแรลลี่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะผมเป็นสนามตรงนี้นะฮะเป็นสนามย่อยทั้งหมดสามสนามนะครับผมให้ชนะที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับผมในแชมเปี้ยนชิพนะครับผมในรอบนี้นะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็นอลูมิคราฟนะครับผมเป็นนี่ครับผมเป็น Class A นะผมเหมือนกับตอนที่ผมไป ทำ Speed Zone มานะครับผมในซีซั่นที่ผ่านมาเนาะนี่อันนี้ก็แข่งทั้งหมดสามอีเวนต์เหมือนเดิมนะผมชนะที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับผมนี่อันนี้ก็ขับยาวๆไปครับผม อันนี้ผมจะ ให้ดูแค่ช่วงต้นนะผมจะตัดไปในตอนที่จบเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ แข่งไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เล่นมาถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับผมใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับผมไปครับอีกโค้งเดียวครับผมยาวๆนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Seasonal Championship อันแรกครับผมก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยผมเดี๋ยวเราจะมาดูของรางวัลที่เราจะได้กันครับผมว่าเป็นอะไรนะครับของรางวัลใน Seasonal Championship อันแรกนะครับผมก็จะเป็น Aston Martin Vantage นะครับผมเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอู้ได้ Urus นะครับอันนี้ผมจะ send as gift ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บไอ้หลอดที่เป็น Horizon Secret Santa ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Seasonal Championship อันแรกนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะฮะ Seasonal Championship อันต่อไปนะครับผมจะเป็น จี ที Car ผมใช้เป็นคลาส เอ แปดร้อย นะครับผม New Beginning นะครับผมนี่จะเป็นสนาม Road Racing ตรงนี้นะครับผมนี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะใช้เป็นรถ จี ที Car Class A นะครับผมอันนี้ผมก็จะใช้เป็น Jaguar F-Type R นะครับผมนี่เป็นคันนี้เลยนะผมทำเป็น Class เอ แปดร้อย นะครับอันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมอันนี้ก็เล่นทั้งหมดสามรอบเหมือนเดิมนะผมเป็นสามอีเวนต์นะครับผมถ้าชนะก็จะได้เป็น Ferrari ห้าเจ็ดห้า เอ็ม Maranello นะครับผม อันนี้ผมก็ ทำไป สี่สิบ point แล้วนะครับผมก็จะได้เป็น Pure Trident นะครับผมอันนี้ได้รถทั้งสองคันเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับผมเราก็ใกล้จะเข้าแล้วผมอันนี้ก็จะเป็น Seasonal Championship อันที่สองนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ผมเราก็จะได้เป็นรถ Ferrari นะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับ Seasonal Championship อันที่สองนะครับผมนี่ครับผมเราก็จะได้เป็น Ferrari ห้าเจ็ดห้า เอ็ม Maranello นะครับผมนี่ครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดู Seasonal Championship อันต่อไปกันเนาะและก็ก่อนจะไป Seasonal Championship อันต่อไปนะครับผมอันนี้ถ้าเราเก็บมาได้ สี่สิบห้า point นะครับเราก็จะได้เป็นรถ Pure Trident นะครับผมนี่เป็นรถจิ๋วคันแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นรถแรด้วยนะครับผมคันนี้ที่ได้จาก Seasonal Championship นะครับผมภารกิจอันต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจถ่ายรูปนะครับผมอันนี้ให้เรานำเอา Pure Trident ไปถ่ายที่ ที โอ Who Can ตรงบริเวณนี้ครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับนี่มันจะเป็นตรงบริเวณไอสนามบินที่เป็นโบราณสถานตรงนี้นะครับผมนี่เราก็ว้ามาเลยฮะนี่ผมก็จะเป็นไอเจ้ารถคันนี้เลยครับผมเป็นรถเล็กๆฮะอุ้ยเข้าผิด ไปเข้าไอ Horizon Arcade เฉยเดี๋ยวขอออกมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่อันนี้เขาให้เราถ่ายรูปนะครับผมนี่กับไอตรงสนามบินที่มีโบราณสถานตรงนี้นะผมนี่ถ่ายรูปเลยแล้วกันนะครับนี่หันไปตรงแบบนี้นะนี่ประมาณนี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเควสถ่ายรูปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ ได้จากซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับผมจะไม่มีซีซั่นอื่นนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแนะนำให้เก็บไว้นะครับคันนี้เพราะเป็นรถหายากนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest ถ่ายรูปนะครับผมกับสนามบินตรงนี้นะผมด้วยพิวทริเดนนะครับผม Seasonal Championship อันต่อไปนะครับผมอันนี้ให้เราใช้เป็นรถ Pick Up Class C เหมือนเดิมนะครับผมเป็นสนาม Cross Country ตรงนี้นะครับผมนี่ใช้เป็นรถ Class C เหมือนเดิมนะครับผมในรอบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะใช้เป็นรถคันเดิมเลยนะครับผมกับตอนที่ทำ Speed Zone นะครับจะเป็น Ford Bronco Ranger คันนี้ครับผมนี่เลยนะฮะคันนี้นะครับผม อันนี้ก็แข่งเหมือนเดิมนะผมสามอีเวนต์นะครับผมตอนนี้ก็เล่นมาถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้เราก็ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ Seasonal Championship อันที่สามนะครับผมก็ผ่านหมดเรียบร้อยผมสำหรับ Seasonal Championship นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เราจะได้เป็นรถ Mercedes-Benz จี หกสาม เอ เอ็ม จี หก เอ็กซ์ หก นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ผ่านเรียบร้อยครับผมสำหรับ Seasonal Championship ทั้งหมด สาม อันนั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับอันต่อไปนะครับผมอันนี้จะเป็น Seasonal Playground Game นะครับผมก็จะได้เป็นแต่รถนะครับผมเป็น Dual Up Modem นะครับผมก็จะเป็น Volkswagen นะครับผมใช้เป็นคันไหนก็ได้เป็น Class B เจ็ดร้อยนะครับผม อันนี้ผมจะไปเล่นนอกรอบเอานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผมอันนี้ก็คือ ให้เราใช้เป็น Volkswagen Class B นะครับผมนี่อันนี้เป็น Seasonal Playground Game นะครับผมมีโหมดชิงธง มี ชิงมงกุฎและก็ซอมบี้ไล่จับนะครับผมเป็นสามมินิเกมอันนี้นะครับผมก็จะไปเล่นนอกรอบเอานะครับผมสำหรับ Seasonal Playground Game เนาะและก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นให้เราผ่าน Horizon Open Drifting Event นะครับผมอันนี้คือไม่ต้องชนะที่หนึ่งนะครับแต่แค่เล่นให้ผ่านนะครับผมใน Horizon Open Drifting Event นะครับผมและก็อันนี้นะครับจะเป็น The Eliminator นะครับผมก็จะได้เป็น Forza Link เป็น Happy New Year นะครับผมก็คือสวัสดีปีใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือให้ติดหนึ่งในสามสิบเหมือนเดิมนะครับผมก็จะได้เป็น Forza Link Happy New Year นะครับผมและก็ Horizon Arcade ก็เหมือนเดิมครับผมเป็นสามมินิเกมนะครับผมให้เราทำเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็คงไม่ต้องไปทำให้ดูนะครับผมอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเรามาดูในส่วนของ Forzathon Shop กันบ้างครับผม Forzathon Shop ก็จะมี Lamborghini Sesto Elemento Forza Edition นะครับผม ราคา หกร้อย Forzathon Point นะครับแล้วก็มีหมวก Santa Claus กับ Happy Snowman Head นะครับผมเป็น หัว Snowman แบบ Happy นะครับผมนี่อันนี้ก็ซื้อมาผม เจ็ดสิบห้า Forzathon Point นะครับ นี่อ่าแลกมาผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Forzathon Shop ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมและก็ในส่วนของ Horizon Secret Santa นะครับผมอันนี้ผมก็ Gift Drop รถหรือว่าไป เอารถมาจาก Forza Shop แล้วก็ส่งไปให้ผู้เล่นคนอื่น อันนี้ก็ใกล้จะได้รถใหม่แล้วนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นรถอะไรนะ อันนี้ก็น่าจะต้องรอดูนะครับผมผมจะทำคลิปออกมานะ แต่จะเป็นการ spoil นะครับ คือถ้าใครไม่อยากรู้ว่าเป็นรถอะไร ก็ปิดคลิปไปได้ผม ผมจะมีคลิป spoil รถด้วยนะ อันนี้ในส่วนของ Global Gift Send นะครับผมก็รอดูกันได้นะครับผม และก็ในส่วนของ Car Pass นะครับผมในสัปดาห์นี้ก็จะมีรถคันใหม่เพิ่มเข้ามาจะเป็น Lamborghini Huracan Evo นะครับผมตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เราก็ redeem มาก่อนนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เราก็จะได้เป็น Lamborghini Huracan evo นะครับผมนี่ อันนี้คือ Lamborghini คันใหม่นะครับผมที่มากับ Car Pass นะครับผม นี่ก็จะเป็น Lamborghini คันนี้ครับผมเป็น Huracan evo นะครับผมก็จะเป็นคันนี้ครับผม ก็ถ้าใครมี Car Pass ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผม คันนี้เป็นรถคันใหม่นะครับผมที่มากับ Car Pass นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ Car Pass ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของ Festival Playlist ในวันนี้นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เงินทองเข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกอย่างสมหวังปรารถนาดีนะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับผมทุกคนไปแล้วบาย